สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่ห้าห้าเก้านะครับมีพระสวยๆยี่สิบห้ารายการมานำเสนอนะครับยี่สิบสามรายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษสองรายการนะครับยี่สิบสี่กับยี่สิบห้าเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปกันนี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับไลน์ชื่อหมูนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่งเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ M O O R A M สอง นะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับเริ่มในการที่หนึ่งของ อี พี ที่ห้าห้าเก้าครับนี่นะครับรายการที่หนึ่งนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับวัดเกตนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับตัดจะโยโย่หน่อยนะครับพิมพ์นี้นะครับรายการที่สองก็เป็นพระสมเด็จนะครับพระมีคราบกุนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับเป็นรายการที่สองนะครับเป็นรายการที่สองนะครับรายการที่สามก็เป็นพระสมเด็จนะครับพระเนื้อหาสะอาดตาดีนะครับเนื้อผงอิซิเจนนะครับนี่พระมีค่าความเก่านะครับเป็นรายการที่สามนะครับรายการที่ห้าเป็นพระสมเด็จนะครับหลังประทุนนะครับหลังจะอุ้มอุ้มอย่างนี้เขาเรียกหลวงปู่โอนวัดบางจากนะครับนี่หลังเขาจะอุ้มอุ้มนะครับเป็นรายการที่สี่นะครับสมเด็จหลวงปู่อ้นวัดบางจากนะครับรายการที่ห้ามาพร้อมเลี่ยมพลาสติกเลยนะครับเป็นพระสมเด็จอรหังนะครับพร้อมเลี่ยมพลาสติกเลยนะครับมีจานหลังนะครับอรหังนะครับเป็นรายการที่ห้านะครับเลี่ยมพลาสติกไว้นะครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับรายการที่หกเป็นพระดีลายืนนะครับเนื้อชินนะครับพิมพ์กำแพงขาวนะครับนี่ลีลากำแพงขาวนะครับเป็นรายการที่หกนะครับรายการที่เจ็ดเป็นพระมเหสวนเนื้อหล่อโลหะทองเหลืองนะครับอันนี้นะครับบอกเป็นไกด์ไลน์นะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับพิมพ์เล็กนะครับ สภาพเหมือนเขาจะล้างๆมันนิดๆนะครับมันออกเหลืองๆหน่อยนะครับพระสภาพผ่านการใช้นะครับ จะมีคราบเหมือนล้างมานะครับรายการที่แปด เป็นพระกิ่งนะครับ กิ่งหล่อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ มีต่อโค้ดภาษาจีนด้านหลังผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนออกนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นรายการที่แปดนะครับ มีกิ่งนะครับ มีกิ่งนะครับมีกิ่ง รายการที่เก้าก็เป็นพระกิ่งนะครับ นี่ก็หล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ด้านหลังไม่มีบัวนะครับแต่นี้ก้นกวงนะครับไม่มีกิ่งนะครับหล่อก้นกวงนะครับเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบ เป็นพระเนื้อดินนะครับ สภาพผ่านการใช้พิมพ์ทรงแบบนี้เป็นพระผมว่าเป็นพระสายทางเหนือนะครับตระกูลพวกเชียงรุ้งนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับผมมองว่าเป็นแบบนั้นนะครับนี่รายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนี่ ผมแกะออกมาจากเลี่ยมนะครับสภาพค่อนข้างจะสึกนะครับเป็นนางพญานะครับพิมพ์อกนูนเล็กนะครับ เนื้อจะมีแร่เยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับ นางพญาเนื้อดินนะครับ อกหนูเล็กนะครับสภาพผ่านการใช้นะรายการที่สิบสอง เป็นพระนั่งแบบนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นพระกุไหนนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับโอ้ยไม่ใช่พระกุนะครับขอโทษนะครับ มีเขียนด้านหลังเป็นพระเกจินะครับ แต่ว่าอ่านว่าอ่านไม่ออกนะครับเพราะมันมีคราบดินติดอยู่นะครับ นี่นะครับได้มาอย่างไงผมไลฟ์ไปอย่างนั้นเลยไม่ได้ดูก่อนเลยนะครับวางไปเลยนะครับ เป็นพระเกจินะครับ มีเขียนด้านหลังหลวงพ่ออะไรสักอย่างนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระซุ้มกอนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรง สวยงามนะครับด้านหลังจะมีลานะครับเป็นรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ เป็นผ้าปิดตานะครับเนื้อผงลงรักนะครับลงทองนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับเป็นพิมพ์ปั้นลอยองค์นะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบห้า ก็เป็นผ้าปิดตานะครับ เนื้อผงลงชาติ ลงทองนะครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ เหมือนจะเคยได้มาครั้งนึงคล้ายๆกันเลยนะครับ รายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบหก เป็นพระรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อลอยองค์นะครับ ตัดช่อนะครับ รายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบเจ็ด ก็เป็นพระรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับอันนี้ จะสึกๆนิดนึงนะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปด เป็นพระรูปหล่อนะครับไม่มีเขียนนะครับแต่มองพิมพ์ทรงคล้ายๆหลวงพ่อทบนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ ตะไบก้นนะครับ พระค่อนข้างจะสึกนะครับแต่มองออกว่าคล้ายๆหลวงพ่อทบนะครับรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้าเป็นเหรียญบ้างนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ เหรียญรูปไข่พร้อมเลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้เลยนะครับเป็นปีหนึ่งสองนะครับวัดพิกุลทองนะครับนี่ หลวงพ่อแพรนะครับหลวงพ่อแพรนะครับ รายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรูปไข่ครึ่งองค์นะครับ ออกวัด แม่น้ำคูนะครับ วัดแม่น้ำคูเก่านะครับ หลวงปู่ทิมระยองนะครับออกวัดแม่น้ำคูนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับ เลี่ยมพลาสติกนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญนะครับ เหรียญห้าเหลี่ยมหลวงปู่ทวดสภาพผ่านการใช้นะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับหลังหลวงปู่ทิมนะครับนี่ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับ ตีอะไรบอกอะไรผมแยกไม่ถูกนะครับได้มาอย่างนี้ก็ไหลไปอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับ รายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญพระนเรศวรนะครับ หันข้างนะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ เป็นภาษาแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ภาษาบ้านเรานะครับนี่ เป็นเหรียญรายการที่ยี่สิบสามนะครับครบยี่สิบสามรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่ยี่สิบสี่เป็นตะกรุดนะครับ ด้านในเป็นมีเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับแป๊บนะครับ ดูให้ชัวร์นะครับ เป็นตะกรุดอลูมิเนียมนะครับนี่ นี่นะครับ ถักเชือกนะครับ ตะกรุดเขาลง คล้ายๆลงสีลงทองไว้นะครับลงบนทองไว้นะครับแล้วก็ถักเชือกนะครับ ความยาวนะครับอยู่ที่สี่นิ้วนะครับ พร้อมมีเชือก คาดเอวนะครับ เป็นเชือกไนลอนสีเขียวแล้วผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ อันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ ความยาวสี่นิ้วนะครับ เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการพิเศษ รายการที่ยี่สิบห้าก็เป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเผือกวัดสาลิโขนะครับ เหรียญสี่เหลี่ยมใหญ่นะครับ พร้อมเลี่ยมพลาสติกนะครับ เหรียญนี้ผมก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งเหมือนกันนะครับ ครบ ยี่สิบห้า รายการนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ